สบายดีลาเวเมื่อนี้เขาจะไปจัดเมนูดินเนอร์ทุน,น่าไปเญแจกเกด้าว่ามีอย่างาะโอ้พี่นอ้องบุรีรัมยเขาจะไปจัดเมนูธรรมะหอกสเต็กเอ้าปเช็คกเกด้าเลยเลยว่าหัดคุกทรรมะหอกในเชฟแล้วเดี๋ยววิธีดัชชีออนแล้วกาเซฟวิธีไหนเจีงซีนิ่มๆ จับมาไปไปยิบตามมาเลยมาตามมาขอเนื่นเบิรเอาสิมมาดาดเนาะมาดาดก่อนหม,ม่ก็มีโอริโปลโยโอริโอลอยโอลอยก็มีกระเทียมพี่น้องเอ๊จัดก ใส่กระเทียมงไปเลยเออข้านเลยข้อนเลยขอาหลายเติมแล้วกันเอาสเปกเ้าลงไปเลยไปด่าดกันเดี๋ยวด่าเดี๋ยวมันประมาณเบื้องหนึ่งอ่ะ นานทม่ทดีนละเดือดมันจะไปริ่งทำไหมครับมีกลิ่นหอมมาเลยพี่น้อง ดาวาเบื้องนึงเลยพี่น้องดาวาเบื้องนึงห้าทีหรือหกนาทีเปล่าร่ะเต็ก่อนใหญ่อนึ่งประมาณสามเท่ามันแก่แค่นที่แน้องมันก็แค่นี่แบท o อ i ออ oil นี่เห็นไห้นหอม tin nêm Cặp trang lúc này Hỏi nêm Tay cả lơ đi ô Nghe lại cho tôi lại Đi thao โคยากสับน้องเบ็ดไปเฮมบุชุบพอมันตอนใหญ่มัน,นตอนหนาก็ล่ะไอจีไอจีนอฟงตอนหนาเท่าไรเอาขีนหมาหนึง่งนาต่างกนีนอ ะพี de oh. <ic flexible> ่น้องอานนี้กับวปิ้นโอ้หอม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 เลยเบาสุดท้ายน้องตัวเวทไพร์ห้องกโอ้เรื่องหอมมาเลยนะเรื่องหอมมาแล้วหน้าตา มาหอ่อ hey. ติ๊งงาน e รอดีตลดต้องยงองเยเอดอต้องตุกหววกเตรียมส่เวลาจะเตรียมผลนมันเกี่ยว,ยวยมันนะเขาตับเมื่อเกี่ยว,ยวยอออกอะก็องไปเ,เจะต้องทํงเาเหป็นที ว่าห้ไ่หม่หลายไมหลายม่ด้แต่ว่ารมากนมัาะเนชิ้มันะมี้ินตัวนี้เขาด่าแล้วก็มาปิ้งทนี้ กาลิกโชกพี่น้องกาลิกโชก็ให้เราอีกไงกาลิกโชกให้มันให้มันหอม j u ซี่ดาดังซี่ดาดังซี่มาเขาไปกินเด็กพี่น้องมันมีซ u i c y แล้วก็หอมกระเทียมโอ้สุดยอดเอาเดี๋ยวหน่อยไปเช็คให้เอาอีกเหรอมาวานนี้เขามาเบึงสเต็กโอ้พี่น้องสั่นกลางคืนนี่เขาปิ้ง กาเล็กโก้เขาดีกระเทียมโอู้หูหูเปลือกต้มกินกับสเต็กปิ้งนะระมดาไป็ทูดแต่ว่าเขาเป็ปิ้งเอามันจะหอมกว่านออ้อสเต็กนี่เคาไปไฟอ่อนไปแห้งหลายนี่ยมันตุ๋นด้กเป็น้อง จะแช่เบาๆสูตรนี่สูตรสไตล์ลาวี่เลยเพราะดาดาล้วไปปิป้งเอาเจ้าหน่อยเข้า,ามาชิมนะขวดเฮดลาหนาสเต็กมีสองซอส ใส่น้ำมันใส่น้ำมันกี่นอ่องนอแล้วมันอนแล้วจ้อาพอนก็นกนเสียลงไปเปียนหม้อเียนหม้อเียนหม้อเียหม้อครับนาตาสเต็กเขาโอ้โคตรปิ๊งปิ๊งกนก ไปแล้วไปล้วไปแล้วไปแล้วไปซุกละะไปซุกละกีนกินมามานี่ใัน้ก็เจียวเทียมม่มหอมเอาหลังจากเจียวเทียมมหอม พอมแล้วเนาะเอาก็เวทไซส่เลยเามือเล,เลยแหละพี่น้องใส่มาเล้จักรี้อไปนะเป็นนาตางที่นะอันนี้คราก็ใส่อย่าลือดๆนียพี่น,น้องใไปกัาไปโดยที่ว่าน้ำ น้ำมันโอลีฟอยโอทือว่าเขาไปดาสเต็กเนี่ยออามาขดนกับเล็บอย่างเอบเพราะว่าน้ำซีนมันออกมาขนาดเอามาขนเล็มัน่กระนองให้ต่านหัวแต่เ้เขาเอือบสเต็กไป เด็กเขาดูตอนนี้สโลว์คุกลยพี่น้องจะไปแห้งหลายนี่เสียซีมันใช่ใหม่ก่อนเลยสโลว์คุกมันมีเตาทานนี่นะแห้งแทบเตาทานก็มีใส่ชิ้นอะไรพี่น้องเสแล้วล้อถ่าสเ,เต็กเขาก็มาขัวพักค่ะจิตด,ดับ แอบ,บเบ็กเนอยู่ตัวนี้เนายปัดน้ำซุปแล้วเนาะโอ้ยพริกไทยคนนีไใชเข้าไปโอ้กินก,ะนกระปบบิ้นขึ้นยอดเนาะหมานในกระชุบแล้วใบพี่น้องหน้าตาสเต็กโอ้คำหม้ออกสเต็โกโดนสกู๊ดอันนี้ก็น้่มซอสหอยหน้าเนะาะไัมาร์เก็ต กิดขาดไปีวันเอาจังหวะไปชิปกันี่น้องมัวันนี้เาบบราจะมาลองสเต็กวีเนาะไผ่มักกัลาบใส่กมัมีกาลิกแบรดเมคแ k e j a l o n ลัดกับ เบบี้ฟัีโร่เอสเปรสโซ o มามาลอง b บบี p ฟ t ีโร่ทำมมาปอะเี้มาลองเสด็จขอใกล้ๆเก็บก่อนมาลอง ดูซีกนอ่ดูซีมาก๊มาก๊มาไกดูซีดูซี่ินอ่น่กนาดีเลยสิมาลองกันขเลยกินก่อนขใส่ซอสแบบสาดีไหอืมอมสดมากจรอง มันซีิ๊วหอมกระเทียมแล้วก็มีจ u ซี y แล้วก็สิ่งหวานเปื่อยอยู่ในปากเลยพี่นอ้องอลองอีกแบบหนึ่งแบบนี้ลองอีกแบบหนึ่งออริจินอลลองออริจิยวกนออริจินอลสิ่งน,นิ่ม นี่วันนี้ยราลองมาซอดลองซอดเอาวันนี้เนาะใสเอวันมองก่อนรสชาติมันส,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 สวีทสม่ำสมสมหวานแต่ว่า กิโนโน่แซ่บปังของกิโนโน่แต่ว่ามันหอมปักเยียมที่น้องข้าวดาดุฟี่ดีไปเยนะขมาไตมันแบบหน้าตาสุดปรีเลยเนี่ยปรีขาเจ้๊ยบาอกอืม เข้ากันไปร้องเข้ากันนะเข้ากัน,นามาวันนี้มาลองหน่มัสลุมสองซิกกันโอ้คุณนึกน้องสกินน่ะมาใกล้ใกเห็นไหมคุณน่ะตาตามคนที่กินหมดอ้ทางในมันเปื่อย มันออกมเดียมเวเลยนะน่ามามาลองกะเล็กโู้ ตั้งกล้องกิงเอนเลยเนาะเอาแต่ว่าควายมากักแด้แต่โบมกักนาะบมักกินกับซอสเอวานมักกินออริจินอล แต่ว่าร้องอริจินโน่นี่แซ่บกว่ามันจะมีรสชาติได้เทส,สิ้นนะนะ <c oughs> มันจะมีรสชาติในตัว นมิมาเจ้าหนุส่สลัดเรา,าจะเข่ากันมั้งข้าวเขอกันดีได้ดาษเบื้องและสีาทีเลยห5นาที ล้าก็ไปปิ้งสเต็กเขาก็ไม่ได้เกลืออย่างใช่แต่เกลือเกลือพริกไทยขนมากพริกไทยผมสั่งแต่เกลือแล้วแล้วมันจะเป็นความหวานความนัวมาจากสิ้นกระดูก không kiếm một quất tiếp bận nào nó cái cây Đó, thằng này mà nó chỉ là Cô đi rồi, cô đi, Tao xa kiếm con nên cả bố เตียมหมูเตรีว่าเตียมาวนาน้ําที่ว่าเาอเฮาด่านที่ันรวเวลาสุดเ็สุดเ็ ดูยังนอ๋นอกินสเต็กต้องมีกาเล็บทูมันขอ,อน N'inquiète que du บ๊ายบายสวัสดี